เอารถตัวสูงมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสวยกริบแบบนี้เลยนะครับปี 2018 คันนี้เราขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองโคตรถูกนะสวยๆแบบนี้นะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยมาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับโอ้โห เสียงนี่บอกว่า นิ่งมากนะครับเห็นครบเซตเลยหมดเลย สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับเซลล์ณรงค์นะครับที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับเอารถตัวสูงมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้เป็นมิตซูบิชิไทรทันนะครับ All New Mega Cab นะครับ 2.4 นะครับ GT นะครับตัวนี้ GT Plus นะครับปี 2018 ตัวนี้เป็นระบบ Full Start นะเดี๋ยวผมพาชมนะครับคันนี้นะครับสวยเดิมกริปนะครับเนี่ยนะครับไฟของเขานะครับสวยกริปแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะครับปี 2018 คันนี้เราขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองโคตรถูกนะครับราคานี้ก็คือบอกได้เลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ อ่ะนะครับผมพาชมนะครับรอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับล้อนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเนี่ยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับยางเราจัดมาให้ใหม่แล้วนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับตัวนี้นะครับเวลาถอยนะครับก็จะมีกล้องให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องนะครับตรงกระจกมองข้างให้ด้วยนะตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ถอยรถแบบยากๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ เปิดออกมานะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเนี่ยนะครับ กระจก ขึ้นลงซ้ายขวาไฟฟ้าตัวนี้ก็จะมีคิ้วนะครับกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวสูงก็จะมีบันไดข้างแบบนี้นะครับเนี่ยสำหรับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับคันนี้บอกได้เลยนะตัวสูงค้าขายนะครับขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยสะดวกสบายเพราะว่า เป็นตัวสูงที่แบบว่าปียังใหม่อยู่นะครับรถใช้งานที่แบบว่ายาวๆแน่นอนนะครับ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับเนี่ยนะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับตัวนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับผมพาชมตัวแม็กไลเนอร์นิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับเดิมโรงงานนะครับตัวนี้ของเดิมโรงงานเลยนะครับสวยกริบเลยนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้ อ่ะนะครับเดี๋ยวพาชมภายในของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมานะครับเดี๋ยวพาชมภายในของตัวรถคันนี้กันนะครับ ภายในของตัวรถคันนี้นะครับเบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เกียร์6 speed นะเนี่ยลูกกุญแจของเขานะครับจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แจ keyless นะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Full Start นะครับกดสตาร์ทเอานะครับเดี๋ยวลองเครื่องนิดนึงนะครับว่า กริปไหมนะครับ โอ้โห เสียงนี่บอกว่า นิ่งมากนะครับเสียง นะครับว่าตัวนี้นะครับมีกล้องมองหลังมีอะไรให้ครบเซตเลยนะครับเดี๋ยวดูกันนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับกล้องรอบคันเลยนะครับ กล้องรอบคันเลยนะตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มผมถึงบอกนะครับ ราคานี้ก็คือใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ กล้องนี้รอบทิศทางเลยตัวนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ4ก้านนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาลองถอยนิดนึงนะลองกล้องถอยนะครับว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ตามปกตินะครับ สวยครบเซตนะครับกระจกขึ้นลงซ้ายขวาด้วยไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ ครบแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับต้องรีบกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพามาชมตัวห้องเครื่องกันนะครับสวยเดิมกริปเลยนะครับเนี่ยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ เนี่ยเครื่องก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ4สูบ16 วาล์วนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ โอ้โหนะครับดูคันหน้านะครับ ไม่ล้มไม่เอียงนะครับ โค้ดยังอยู่ครบเซตนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มนะครับ นะครับ สวยเดิมแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 098-469-6699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับราคานี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเอาคันไหนสวยๆนะครับราคาถูกๆมารีวิวครับลูกค้าได้รับชมกันกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ